หมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สอบถามค่ะคุณหมอคนไข้ท่านนี้ค่ะ
ได้ครับ
เคยดึงหน้ามา 10 ปีแล้ว อยากทราบค่ะว่าดึงหน้าเมื่อ 10 ปีที่แล้วกับสมัยนี้แตกต่างกันยังไงคะ แล้วแผลเป็นยังไงบ้าง
ต่างกันเยอะเลยนะครับ อย่างแรกคือเทคนิคผ่าตัดครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยจะดึงที่ผิวหนังเยอะครับ หรือว่าชั้นในหรือว่าชั้น SMAS เนี่ยจะดึงน้อย ดังนั้นเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะตึงแค่ผิวๆครับ สังเกตคนไข้ที่ผ่าตัดเมื่อก่อนเนี่ยประมาณ 5-10 ปี แม้จะดึงหน้ามาเนี่ยก็ต้องมาทำใหม่ละ มันจะเริ่มหย่อนละตัวอย่างคนไข้คนนี้ครับ อันนี้ที่ถามมานะ คนไข้ดึงหน้ามา 10 ปีแล้ว จะสังเกตว่าก็ยังเห็นความหย่อนอยู่นะครับ เห็นร่องแก้มที่ชัด แล้วก็ตัวไขมันกระพุ้งแก้มก็เริ่มตกละ ก็มีร่องน้ำหมากละ ณ ปัจจุบันครับเทคนิคดีกว่านี้เยอะครับ เวลาเราดึงหน้าเราจะดึงหน้าในชั้นลึกด้วย หรือว่าชั้น SMAS เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะตึงถึงข้างในครับ พวกร่องแก้มร่องน้ำหมาก แล้วก็ตัวไขมันกระพุ้งแก้มเนี่ยจะยกได้มากกว่านี้เยอะเลย อย่างแรกครับเราเปลี่ยนเทคนิคครับดึงในชั้นลึกมากยิ่งขึ้น แล้วก็ที่โรงพยาบาล Bangmod ครับเราใช้เทคนิค Modern Facelift Plus นะครับจะมีการดึงหน้าในชั้นลึกถึง 3 ขั้นตอนเลย อย่างแรกคือเราจะตัดชั้นกล้ามเนื้อหรือ SMAS เนี่ยให้มันสั้นลงนะครับให้มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้น มีการเย็บทบกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนเราออกกำลังกายครับพอกล้ามเนื้อเราแข็งแรงเนี่ยโอกาสจะหย่อนคล้อยมันก็ช้าลง อันนี้เช่นกันครับเวลาเราดึงหน้าในชั้นลึกครับพอชั้น SMAS มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับโอกาสที่จะหย่อนคล้อยในอนาคตมันก็จะช้าลง แล้วก็ดึงได้ตึงขึ้นเป็นธรรมชาติมากขึ้นด้วย เหมือนกันครับ คนไข้ที่เคยผ่าตัดเมื่อก่อนครับแผลผ่าตัดจะเห็นชัดนะครับ อย่างเช่นการดึงหน้าเนี่ยจะเห็นแผลผ่าตัดอยู่หน้าหูชัดเลย ปัจจุบันเนี่ยเราจะซ่อนครับ อย่างเวลาเราดึงหน้าดึงคอแผลผ่าตัดเราจะซ่อนเข้าไปตรงขอบหูเลยครับ ดังนั้นเนี่ยแทบไม่เห็นเลย เราจะเก็บเข้าไปตรงร่องขอบหูตรงนั้นเลยครับ ส่วนการดึงหน้าผากครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราดึงหน้าผากจะเห็นแผลชัดครับ แผลจะอยู่ตรงขอบหน้าผากยาวเลย แต่ปัจจุบันเรามีเทคนิคที่เรียกว่า B-FEL นะครับ เป็นเทคนิคของโรงพยาบาล Bangmod ครับ เราจะส่องกล้องช่วยนะครับ เปิดแค่แผลเล็กๆ 2 รูนะครับ แล้วก็ซ่อนอยู่ในไรผมได้สำหรับคนไข้ที่หน้าผากหย่อนมีร่องหน้าผากเยอะหรือว่าคิ้วตกนะครับ พวกนี้ครับเวลาเราดึงหน้าด้วยเทคนิค B-FEL ครับไม่เห็นแผลผ่าตัดเลยนะครับ มันซ่อนอยู่ในไรผม แล้วก็การพักฟื้นเร็วมาก
ไม่กวนแล้วค่ะ
ครับดีครับ
ไป
เดี๋ยวหมอไปผ่าตัดนะครับ
ค่ะ